มาโกะภาษาอังกฤษนะ
โอเคตอนนี้ก็
เออ
ทำไมมันมืด มืดขนาดนี้ตอนนี้ก็กราบสวัสดีทุกคนเงียบๆเลยดิ
เออ
ก็กราบสวัสดีทุกคนก่อนโอ้นะแล้วก็ไม่ได้อัดคลิปมานานแล้วก็จะมาอัดคลิปเกมไอ้นี่แหละไอ้จำชื่อไม่ได้เกมอะไรนะกู๊ด
ภูเขาน้ำแข็ง
อ๋อไอ้ภูเขาน้ำแข็งแล้วก็จะมาแนะนำเพื่อนของเราก็คือมีเฟียกู๊ดแล้วก็เฟียจะเป็นคนที่อัดคลิปอีกคนนึง
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ย มาโกะครับ
มา นั่นแหละก็ชื่อจริงไม่หมายถึงชื่อเอ็น
มา อย่าพูดดิ พูดทำไมวะ
ก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้วใน TikTok อ่ะ
ไม่รู้
เอาเหรอ โอเค แล้วก็ ขอโปรโมทช่องที่ชื่อว่ามากุหน่อยเขาก็ เป็นช่องที่ดีๆนะ ดีมั้งนะ ก็ไปกดติดตามก็ได้โอเคเรามาเริ่มเล่นเกมกันเถอะ นอกเรื่องเยอะเนี่ย
โอเคนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็ให้คุณสกายเขานะคะ ได้มาหาเรา เนื่องจากเรามาถึงค่ายหนึ่งแล้ว แล้วก็สกายก็จะไปอยู่ค่ายศูนย์นะคะ เรารอให้สกายจากค่ายศูนย์มาถึงค่ายหนึ่ง แล้วก็จะตัดกันไปเลย
อย่า
โอเค เขาตัดคลิปแล้วนะจ๊ะ
<coughs> ก็ ตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณถ้ำที่มีกระดิ่ง ที่ดูเหมือน
ใช่
รูปอะไรสักอย่าง นั่นแหละ เอาโอ้กล่องของขวัญโอ้โหชัดเลย100
ทุกคนสถานีเติมน้ำอ่ะเห็นสถานีเติมน้ำป้าเขาจะตายแล้ว
ไม่รู้ แล้วก็จะรีบไปแบบ speedrun กันเลยนะฮะ
เอ้า ค่อยสิตายแล้วเด้อ
ไป
ถ้า reset มันจะกลับมาที่จุดตรวจปะเดี๋ยวลอง reset
ใช่ กลับมาที่จุดเกิดตรวจ
ค่อยลอง
ไอ้ โอ้ยตอนนี้เราก็ตกแล้วนะฮะ
โอเค
โอเคเราก็จะไปต่ออย่างมุ่งมั่นแบบไม่ท้อไอ้ โอ้ยอีนี่สักวี่สักบอเนาะ
คืออะไรอ่ะ
ยังไงก็ตามแล้วก็คุณสกายก็อย่าลืม
ไป
subscribe ให้คุณสกายเอาไว้ด้วยนะคะ
ไอ้
ใครไม่ subscribe ตกเลย
โอ้เก็บของก่อนของขวัญอี
อย่าแรงกับคนดูนะอย่าแรงกับคนดู
ว้าวเราใกล้ถึงแคมป์2แล้ว
จริงเหรอ
ไปกันเลย
ทำไมเร็วจังเลยอ่ะ
จริงเด้
ไม่ซึงอยู่ชาเช้า
เทียบ
ยังไม่เห็นอยู่ตรงสะพาน
เฮ้ยติดลิขสิทธิ์ค่ะ ติดลิขสิทธิ์
ไม่เป็นไรค่ะคนอื่นเขาก็ลองกันเยอะแยะไม่ติดหรอก
ใช่
เอา
โอเคเราก็ต้องโดดสะพานหันษาตรงนี้นะฮะ ไอ้
ยังไม่ถึงหรอกค่ะยังไม่เห็นสะพานเลยยังไม่เห็นมาที่สะพานเลย
โอเค
ยังไงก็ตาม เราจะเดินย้อนกลับไปหาคุณสกาย
โอเค
เออเมียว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 
เก็บกล่องของขวัญ
ไม่เราเดินย้อนกลับไปแล้วพอเราอยากกลับมาเราก็ค่อยกลับมายังไงตายไปแล้วก็เกิดตรงค่ายหนึ่งอยู่แล้วไง
เราเล่นตรงนี้ไหม
โอเคโอเคโอเค
อ่ะได้เธอรอเดี๋ยวเขาไปหากายเขาอยากไปหาอยากรู้ว่ามันเป็นอะไร
ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปสู่ทางที่มีพายุหิมะมาอย่างกระโชกนะฮะ
ร้องอ้ายอ้ายไปมาน่ะ เอ้ย
แล้วก็จะไต่ขึ้นไปเลย ซึ่งที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดหน่อย
งั้นเดี๋ยวขอรอตรงนี้นะ เธอตัด
ได้เลย
คลิปไปก่อนตัดคลิปไปก่อนได้ไหมเดี๋ยว
แต่จัดนานแล้วเขาตัดไปนานแล้ว
ไปเลย
โอเคเดี๋ยวขอรอตรงนี้นะเขาไปกินขนม
ไอ้ เกือบตกนะฮะท่านผู้ชมผมตอนนี้เราก็ถึงแล้ว ยังนี่หว่าต้องปีนบันไดก่อน
จนกว่าจะถึงค่ายหนึ่งนะคะเราให้คุณสกายมาเราก็จะเดินย้อนกลับไปหาคุณสกายผ่านด่านไปด้วยกันนะคะ
ใช่แล้ว
โอ้ย
บอกเลยว่า easy
ขี้เกียจเดินย้อนกลับมาก
ปีนบันไดขึ้นไปเลย easy แล้วจากนั้นเราก็โอ้ my god
อ้าวไปถูกแล้วเธอถูกแล้ว
ไปเลย
กายมาเร็วค่อยๆค่อยๆค่อยๆอย่าตกสิจ๊ะ สาวน้อย
ไต่เชือกไป
มาเร็ว
อีเค
เราก็จะพาคุณสกายไปนะคะ
โอเคเราอัดคลิปมา 4 นาทีแล้ว
ตามมาเลย ใกล้ถึงแล้วเห็นข้างหน้าไหม
เห็นแล้วไปเลย ไปไปไปเราต้องปีนบันไดหันษาก่อน
ได้
ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยง
ระวังนะคะอย่าตาย
ว้าว ว้าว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 
เดี๋ยวระวังระวังตรงนี้อย่าเพิ่งเดินนะอย่าเพิ่งเดินนะกระโดดนะ
โอ้ ว้า
คุณกู๊ดคะสกายมาถึงแล้วค่ะ
ว ว้าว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  เราจะไปที่ สะพานหันษากันอีกรอบหนึ่งนะฮะ
เฮ้ยระวังตรงนี้มันเขย่านะ
เขย่า โอ้จริงด้วยจริงด้วยเขย่า ว้ายโจโจ พูซี
กล่องของขวัญอยู่ตรงนี้เลย
โอ้
เอาไม่เก็บ อันนี้ง่ายมาก เอ๊ะ
นึกว่ามันจะไต่เชือกได้
อะ
เธอแค่นี้ก่อนนะ
บ๊ายบาย
เฮ้ยชึบ
ไป
โอเคตอนนี้เราก็เหลือกันแค่ 2คนแล้ว
อ่ะตกอีกแล้ว ตายไปเลย
ท่านผู้ชม ซึ่งท่านกู๊ดก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ใครก็ได้ช่วยผมด้วย เอื้ออ้ากลับมาแล้วครับ ยังไงก็ตาม เดี๋ยวเราจะมาต่อ EP 2 นะคะ เราก็ต้องขอไปแค่นี้แหละ บ๊ายบาย
โอเค